สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 13 นาฬิกาครับ 9 กุมภาพันธ์ นำข่าวมาบอกพี่น้องครับ วันนี้มีการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ 9 จังหวัดนะครับ ครัวเรือนละ 5,000 7,000 9,000 ตามเกณฑ์ครับ หลังจากโอนวันนี้แล้วนะครับขณะนี้ยังมีการตรวจสอบข้อมูลอยู่เตรียมการโอนอีก 27 จังหวัด 88,722 ครัวเรือนกว่า 501 ล้านบาทชมรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับเขาบอกว่าโอนครั้งที่ 10 นะครับ จ่ายเงินในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ มี 9 จังหวัดก็คือเชียงรายนครนายกหนองบัวลำพูสุราษฎร์ธานีขอนแก่นปราจีนบุรีหนองคายสุพรรณบุรีและยโสธร ธนาคารออมสินโอน 52,587 ครัวเรือนเป็นเงิน 381,555,000 บาทนะครับโอนวันนี้โอนไปแล้วนะครับ และขณะนี้ กำลังเตรียมจะโอนอีก 27 จังหวัด 88,722 ครัวเรือนงบประมาณ 501,876,000 บาทนะครับ ซึ่งกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกำลังตรวจสอบข้อมูลเมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จทยอยส่งข้อมูลไปให้ธนาคารออมสินเพื่อโอนให้กับพี่น้องต่อไป ตามเกณฑ์นะครับครัวเรือนละ 5,000 7,000 9,000 27 จังหวัดก็มีสุโขทัยระนองน่านเพชรบูรณ์ตรังนครราชสีมาบุรีรัมย์ ลำพูนสิงห์บุรีอุบลราชธานีฉะเชิงเทราราชบุรีเชียงใหม่มหาสารคามสตูลร้อยเอ็ดศรีสะเกษเลยสระแก้วอ่างทองเชียงรายสมุทรสาครชลบุรีนนทบุรี ลพบุรีนครปฐมและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอให้ประชาชนที่ขอรับความช่วยเหลือเงิน เยียวยาน้ำท่วมนี้ไว้นะครับ ขอให้ผูกพร้อมเพย์ ชนิดผูกเลขบัญชีธนาคารกับเลขประชาชน 13 หลักนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกเพื่อจะทำให้ได้รับการโอนเงินรวดเร็วนะครับ ใครไม่ผูกพร้อมเพย์ไม่ได้เงินนะครับโอนไม่สำเร็จนะครับ สำหรับประชาชนที่ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือไว้เรียบร้อยแล้วสามารถตรวจติดตามสถานะ ของตนเองว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับที่ลิงก์ ที่คอมเมนต์แรกจะแนบลิงก์ตรวจสถานะไว้นะครับ สำหรับผู้อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ถามได้ที่หมายเลข 026373511 ในวันและเวลาราชการ เป็นเบอร์ของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบ ภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ